OneDrive บน MacBook ไม่ทำงานทำยังไงดี วันนี้ผมจะพามาแนะนำวิธีแก้กันนะครับผม เดี๋ยวไปชมคลิปพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TI-TEAM นะครับผมช่องยำ trick การใช้งานฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์ในด้าน IT ต่างๆเนี่ยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกสัปดาห์นะครับผมโอเคมาครับผมเราพูดถึงคลิปวันนี้นะคลิปวันนี้ก็จะมาในส่วนของ Mac OS ฝั่ง Apple บ้างนะผมที่ก่อนหน้านี้ก็ทำคลิป Windows มาเยอะแล้วเนาะก็จะมาในส่วนของ Mac บ้างก็หลังจากนี้ก็จะมี Windows สลับกับ Mac มาเรื่อยๆนะผมวันนี้จะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหา OneDrive นะครับผมในการที่มันไม่ทำงานบน MacBook ผมเวลาเราจะเปิดงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมจะไม่ทำงานนะครับผมจะเปิดไฟล์อะไรต่างๆอาจจะขึ้น error ว่ามันไม่ทำงานนะผมผมคงไม่ต้องอธิบายนะว่า OneDrive คืออะไรใครใช้งานอยู่เนี่ยอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับผมหรือใครสมัคร Microsoft สามร้อยหกสิบห้า กับผมอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะรู้อยู่แล้วนะผมถ้าใครสนใจใช้งานสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ใต้ลิงก์ของคลิปได้นะผมมีทั้ง Line Shop แล้วก็กลุ่ม Microsoft สามร้อยหกสิบห้า นะครับผมโอเคก่อนอื่นนะเราสังเกตก่อนนะว่าปกติถ้า OneDrive ใช้งานได้เนี่ย OneDrive ใช้งานได้เนี่ยปกติ OneDrive เราอยู่ตรงนี้นะผมเราจะ map ไปแล้วก็มันจะมี OneDrive อยู่ตรงนี้ ซึ่งของคนส่วนมากผมก็จะเป็นแค่อันเดียวเนาะจะเป็นของ OneDrive ที่เขียนว่า Personal นะผมแต่ว่าของผมเนี่ยจะเป็น Email ที่เป็น Personal อันนึงนะผมเป็น Hotmail เนาะแล้วก็อันนี้จะเป็น Email ขององค์กรอันหนึ่งนะผมถ้ามันทำงานอยู่นะผมสังเกตนะถ้ามันทำงานอยู่เนี่ยมันจะขึ้นรูปก้อนเมฆแบบนี้ สอง อันแบบนี้นะผมก็คืออันนี้เป็น OneDrive Personal นะผมอันนี้เป็น OneDrive TI-TEAM ซึ่งมันจะบอกว่า your file are sync ก็คือมีการ sync ไฟล์เรียบร้อย ก็คือไฟล์ปัจจุบันเนี้ยไฟล์ที่อยู่ใน OneDrive ของของ Mac ปัจจุบันเนี้ยนะครับผมเป็นไฟล์ล่าสุดและที่ sync มาทุกอุปกรณ์แล้วนะครับผมอันนี้คือทำงานอยู่ แต่บางคนเจอปัญหาประมาณว่าเฮ้ยเปิดไฟล์ไม่ได้ไอคอนตรงนี้อาจจะหายไปนะครับผมแต่ผมทำมันหายก่อนจะได้เห็นภาพนะตอนนี้ OneDrive ผมใช้งานไม่ได้ ผมจะเปิดไฟล์อะไรเนี่ยผมเปิดไม่ได้เลยเพราะว่ามันบอกว่า OneDrive เนี่ยผมผมไม่ทำงานอยู่นะผมซึ่งก็อย่างที่ผมบอกสังเกตข้างบนนะผมไอตัว OneDrive ก้อนเมฆตรงเนี้ยก็ไม่มีแล้วณตอนนี้นะผมทีนี้เราจะทำจะแก้ปัญหายังไงนะผมวิธีง่ายๆนะผมก็คือเอาขั้น step แรกก่อนเนาะ step แรกให้เราไปที่ Finder ครับผม Finder นะครับผม แล้วก็ไปที่แอปพลิเคชันเนาะ OneDrive จะเป็นโปรแกรมหรือว่าแอปพลิเคชันนะผมให้เราค้นหานะผมให้เราค้นหาโปรแกรมที่ชื่อ OneDrive ครับผมหรือว่าแอปนะครับผมบางคนอาจจะติดตั้งผ่าน App Store หรือบางคนอาจจะติดตั้งผ่านเว็บไซต์อย่างเงี้ยครับผมอย่างผมก็จะอยู่ตรงนี้พอเจอเสร็จปุ๊บนะครับผมก็ดับเบิลคลิกเปิดเลยนะครับผมสังเกตว่าไอ้ OneDrive เนี่ยจะเริ่มทำงานแล้วเหมือนเป็นการกระตุ้นหรือไปไปปลุกเขาให้มันตื่นนะผมปกติเนี่ย ถ้าปกตินะเอาปกตินะของผมเนี่ยมันจะทำงานอยู่ตลอดเวลานะผมไม่ว่าจะปิดเครื่องเปิดขึ้นมาปุ๊บมันจะทำงานอยู่ตลอดเวลาแต่บางบางเคสเนี่ยอาจจะมีอุบัติเหตุแบบประมาณว่าเฮ้ยเปิดขึ้นมาไม่ทำงานอย่างนี้เนาะก็ไปกดเปิดตรงนี้ปุ๊บมันก็จะทำงานแล้วก็ไปกดดูครับมันก็จะขึ้นสีเขียวว่ามีการทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถมาใช้งาน OneDrive ที่เรา map ไว้ตรงนี้ได้ปกติเลยจะเปิดไฟล์ Excel อะไรก็ได้นะครับผมแต่ถ้ามันไม่ทำงานนะผมไปปลุกมันแล้วนะผมไปค้นหามาแล้วแล้วก็กดเปิดแล้วไอ้ตรงนี้ก็ยังไม่ทำงานอยู่นะผม อาจจะต้องถอนแล้วติดตั้งใหม่นะผมซึ่งวิธีการถอนก็ปกติเลยครับผมเข้าไปที่แอปพลิเคชันแล้วก็ ไป คลิกขวานะผมแล้วก็ move add task ไปนะผม move คือย้ายไปถังขยะก็คือลบนั่นเองนะแล้วค่อยไปดาวน์โหลดจาก App Store แล้วก็มาติดตั้งใหม่นะผมอันนี้เป็นวิธี basic ที่ถ้ามันใช้ไม่ได้จริงๆนะแบบกรณีที่ของผมแบบแบบแบบว่าให้ใช้วิธีการดับเบิลคลิกที่โปรแกรมนะผมแล้วก็มันจะทำงานได้นะผมถ้าไม่ได้ก็ต้องไปวิธีที่สองแล้วก็คือการถอนและติดตั้งใหม่นะผมโอเคก็ประมาณนี้คลิปนี้ครับผมก็ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยอาจจะเป็นของทาง Windows บ้างเนาะในส่วนของ OneDrive นะผมเดี๋ยวก็ดูก่อนว่าจะทำต่อเนื่องเลยหรือเปล่านะผมคอนเทนต์ Mac ต่อเนื่องหรือจะทำ Windows สลับกับ Mac นะผมหรือใครมีคอนเทนต์อะไรของ Mac อยากให้ทำก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมจะได้แบบหาข้อมูลมาให้นะว่าเอ้ยทำแบบนี้มันทำยังไงเนาะโอเคประมาณนี้ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเนาะถ้าใครมีปัญหาอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมเช่นเคยครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ